ทศเทพบุญทองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ ท่านผู้บริหารสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของ Big C Super Center ผมขอขอบพระคุณ นายแพทย์ทศเทพบุญทองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ที่ให้เกียรติมาตรวจเยี่ยมการจัดจำหน่ายกระเช้าของขวัญปีใหม่ของ Big C Super Center สาขาแพร่
ก็วันนี้เป็นโอกาสอันดีครับเนื่องจากว่าเป็นช่วง เทศกาลปีใหม่นะครับ ตาม สากลนิยมนะครับแน่นอนครับก็ จะต้องเป็นประเพณีในการที่จะมีการจัดหา กระเช้าของขวัญไปอำนวยอวยพร นะครับคนที่รู้จักหรือว่า ญาติพี่น้องที่เป็นที่เคารพ ของประชาชนทั่วๆไปนะครับ ก็โดย ประกาศของกระทรวงสาธารณสุขซึ่งได้ประกาศใช้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ เรื่องของการ แสดงฉลากของอาหารจัดรวมใน ภาชนะนะครับซึ่งได้กำหนดให้ ถ้าหากผู้ประกอบการมีการนำผลิตภัณฑ์ อาหารนะครับมาจัดรวมในภาชนะเดียวกันเนี่ยจะต้อง มีการแสดงรายละเอียดนะครับ อของประเภทหรือชนิดของอาหารพร้อมทั้งระบุวันเดือนปีที่หมดอายุ หรือวันเดือนปีที่ควรบริโภคก่อน นะครับไว้ที่ภาชนะที่บรรจุให้ผู้บริโภคเห็นชัดเจนนะครับถ้าหากว่าผู้ประกอบการนี้ไม่มีการดำเนินการตามที่ประกาศไว้นี่ก็จะมีโทษ นะครับตามที่ประกาศกำหนด และหากมีการ จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่หมดอายุ นะครับอันนี้ก็จะมีโทษในอีกส่วนหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ก็ได้มีการ ดำเนินการในส่วนเบื้องต้นไปก็คือ เราได้จัดให้มี กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค สาธารณสุขของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับประสานไปยังสำนักงาน สาธารณสุขอำเภอและโรงพยาบาลอำเภอนะครับให้มีการนำ เภสัชกรในแต่ละอำเภอพร้อมทีมงานเข้าไปสุ่มตรวจ สถานประกอบการร้านค้านะครับในแปดอำเภอนะครับจำนวนที่สุ่มตรวจกระเช้าทั้งแปดอำเภอที่ผ่านมานะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หกสิบเก้า กระเช้าหรือประมาณเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย กระเช้านี่นะครับ ก็ผลการตรวจสอบก็อยากจะนำเรียนสื่อมวลชนว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับในส่วนของ จังหวัดแพร่ของเราเนี่ย ผลการตรวจโดยสรุปนะครับ จำนวนกระเช้าทั้งหมด หนึ่งพัน กว่ากระเช้าเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยของจังหวัดแพร่เราอยู่ในเกณฑ์ถูกต้องปลอดภัยตามประกาศที่กำหนดเนี่ย
ประเด็นการตรวจกระเช้าอวยพรปีใหม่ ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่โดยกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคนั้น จะมีวัตถุประสงค์ในการตรวจอยู่สามประการนะครับใหญ่ๆนะครับ ประการแรกเนี่ยเป็นการสร้างความมั่นใจในให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับในประเด็นของความปลอดภัย ประเด็นของมาตรฐานหรือมาตรฐานของผลิตภัณฑ์สุขภาพ ที่ใช้ในการจัดกระเช้านะครับ ประการต่อมานะครับเป็นการเน้นการตรวจเฝ้าระวังประจำปีของพนักงานเจ้าหน้าที่ ทุกอำเภอนะครับรวมถึงอำเภอเมืองนะครับถ้าในส่วนใหญ่นะครับกระเช้าก็จะจัดในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเยอะนะครับเพราะว่าเป็นประชากรหนาแน่นนะครับ